บทที่ยี่สิบสี่ เปรตคุณนายแดง วันโกนแรมเจ็ดค่ำเดือนยี่ สมภารวัดป่ามะม่วงได้รับนิมนต์ไปฉันเพลที่หมู่บ้านบางมะยม อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี โดยนายหล่อขับรถไปส่งถึงหัวทุ่ง จากนั้นต้องเดินตัดทุ่งไปอีกสองกิโลเมตร เพราะรถเข้าไม่ได้ สมภารหนุ่มไม่รู้สึกว่าเป็นความลำบาก เพราะชีวิตท่านต้องเผชิญกับความทุกข์ยากมาจนชาชิน เคยหาบของไปขายที่ตลาดบางขาม ซึ่งไกลจากบ้านถึงสิบสี่กิโลเมตร เคยเดินลัดทุ่งลุยน้ำลุยโคลนในยามค่ำคืนเพื่อไปดูลิเกที่วัดไล เมื่อไปถึงนอกจากจะไม่ได้ดูลิเกแล้ว ยังถูกนักเลงเจ้าถิ่นซ้อมจนสะบักสะบอมกลับมา นายหล่อผู้จงรักภักดีจอดรถไว้ที่หัวทุ่ง แล้วเดินตามหลวงพี่ไป ท่านเพิ่งหายจากอาพาธใหม่ๆ อาจจะเป็นลมไปแล้งกลางทาง จึงต้องคอยติดตามดูแลรับใช้อย่างใกล้ชิด บรรพชิตหนึ่งรูปกับคฤหัสถ์หนึ่งคน เดินมาถึงบ้านงานทันเวลาเจริญพระพุทธมนต์พอดี เป็นงานทำบุญวันเกิดเจ้าของบ้าน และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของวันเกิด พระสงฆ์เก้ารูปจึงเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักร หรือมีชื่อเต็มว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อันเป็นเทศนากันแรกที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโปรดนักบวชทั้งห้ารูป ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์จบลง พวกแม่ครัวก็ช่วยกันลำเลียงอาหารมาวาง พิธีกรกล่าวนำสังฆทาน แล้วเจ้าภาพช่วยกันประเคนภัตตาหาร พระสงฆ์พิจารณาอาหารแล้วจึงลงมือฉัน เสร็จพิธีทำบุญ พระสงฆ์แปดรูปจากวัดใกล้บ้าน พากันกลับ ส่วนสมภารวัดป่ามะม่วงยังคงนั่งคุยกับเจ้าภาพ เพื่อรอให้นายหล่อได้รับประทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญก่อน ขณะที่พระกับคฤหัสถ์กำลังคุยกันอยู่นั้น เสียงร้องกรีดกรีดก็ดังขึ้น เด็กหญิงอายุประมาณสิบสามสิบสี่ลงนอนชักดิ้นชักงอ ส่งเสียงร้องไม่ลืมหูลืมตา บานเย็น เอ็งเป็นอะไรไปหรือลูก บานเย็น เอ็งเป็นอะไรไปหรือลูก เป็นอะไร คนเป็นแม่ถาม พลางเขย่าตัวลูกสาว เด็กหญิงหยุดร้องและลุกขึ้นนั่ง พูดกับผู้เป็นแม่ว่า ข้าไม่ใช่ลูกแก อย่าถูกต้องตัวข้า ทำไมพูดกับแม่อย่างนั้น นี่แม่เองนะ นางระเบียบ ว่าเด็กผู้เป็นลูกสาว ครั้นสบตากัน ถึงกับขนลุกสู้ เพราะแววตาลูกของนางดูแข็งกร้าวราวกับนางยักษ์ ข้าบอกว่าข้าไม่ใช่ไม่ใช่ถอยออกไป ข้าจะขอคุยกับหลวงพี่ พูดจบเด็กก็คลานเข้ามานั่งต่อหน้าพระเจริญ ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง และถามขึ้นว่า หลวงพี่จำฉันได้ไหมจ๊ะ ดิฉันไหนล่ะหนูชื่ออะไรจ๊ะ ท่านถาม ออกแปลกใจที่เด็กหญิงแทนตัวเองว่าดิฉัน แทนที่จะเป็นหนู แล้วเรียกท่านว่าหลวงพี่ แทนที่จะเป็นหลวงพ่อ ดิฉันคุณนายแดงไงละจ๊ะ คุณนายแดงเจ้าของตลาดท่าโพลพบุรีนะจ๊ะ ที่เคยไปทอดกฐินวัดพรหมบุรีสามปีซ้อน สมัยที่สมภารช่อท่านกำลังสร้างโบสถ์ คุณนายแดงในร่างเด็กหญิงบานเย็นบอกกล่าว พระเจริญรู้สึกถึงสตรีร่างท้วมผิวขาวอายุประมาณห้าสิบเศษที่เคยมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินติดกันถึงสามปีซ้อน กระทั่งสร้างโบสถ์เสร็จสิ้น หลังจากนั้นนางก็ได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินตามวัดต่างๆอีกหลายวัด คุณนายแดงเป็นคนมีชื่อเสียงในทางทำบุญ ทอดผ้าป่า ทอดกฐินมาสิบสิบวัด เมื่อปีที่แล้วนางเป็นลมตาย ท่านยังไปงานศพ อ๋อจำได้แล้ว นิยมทำไมมาเข้าเด็กล่ะ และไปเกิดอยู่ที่สวรรค์ชั้นไหน ท่านถาม แน่ใจว่านางต้องได้ขึ้นสวรรค์เพราะทำบุญทำทานมามาก คำถามของท่านทำให้วิญญาณในร่างเด็กร้องไห้ พูดทั้งน้ำตาว่า ดิฉันไม่ได้ไปเกิดในสวรรค์หรอกจ้ะ ดิฉันเกิดเป็นเปรต ต้องถูกทรมานอยู่ด้วยการอดอยากหิวโหย อดข้าวอดน้ำ หมากพลู ก็ไม่มีจะให้กิน ลำบากเหลือเกินจ้ะ นางโอดครวญ เป็นเปรต ก็ยังอยากกินหมากด้วยหรือ พระหนุ่มเห็นเป็นเรื่องแปลก ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พากันตั้งใจฟัง ด้วยเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ตอนเป็นมนุษย์อยากกินอะไร พอเป็นเปรตก็อยากกินอันนั้นละจ้ะ ผิดกันแต่ตอนว่าเป็นมนุษย์หากินเองได้ แต่พอมาเป็นเปรตทำอย่างนั้นไม่ได้ต้องคอยรับส่วนบุญที่ลูกหลานอุทิศมาให้ แต่นี่พวกเขาก็ไม่เคยอุทิศมา ดิฉันก็เลยต้องอดอยากปากหมอง ที่มาเข้าเด็กก็เพื่อจะได้ขอความเมตตาจากท่าน ให้ช่วยอุทิศส่วนบุญกุศลมา ดิฉันจะได้หมดเวรหมดกรรม และไปเกิดในสวรรค์เสียที วิญญาณในร่างเด็กบานเย็นบอกกล่าว ที่โยมพูดมาเนี่ยอาตมาชักงงแล้วนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะโยม อาตมาเห็นโยมทำบุญไม่พัก ทั้งทอดผ้าป่าทอดกฐิน และทำไมถึงได้มาเกิดเป็นเปรตล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกกังขา เพราะมันไม่ใช่บุญที่แท้จริงนะสิหลวงพี่ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือดิฉันทำบุญเอาหน้า ไม่ได้เกิดจากศรัทธาที่แท้จริง บุญอยู่ที่ใจจ้ะ ถ้าเรามีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลไม่ต้องทอดผ้าป่าทอดกฐินก็ได้ ดิฉันก็เพิ่งมารู้แจ่มแจ้งตอนมาเกิดเป็นเปรตนี่แหละ หลวงพี่รู้ไหมว่าทำไมดิฉันต้องมาเกิดเป็นเปรต นางถามพระเจริญ อาตมาไม่รู้หรอก โยมช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ญาติโยมเขาจะได้จดจำไปเป็นอุทาหรณ์ พระหนุ่มมองเห็นประโยชน์ที่คนฟังจะได้รับ ตกลงจ้ะ ดิฉันจะเล่าให้ฟังเป็นธรรมทาน เมื่อตอนเป็นมนุษย์ ดิฉันไม่เข้าใจไม่รู้ว่าบุญคืออะไร คิดว่าทอดผ้าป่าทอดกฐินนี่แหละคือบุญ แท้จริงแล้วก็เป็นการเข้าใจผิดอย่างมหันต์ เพราะบุญไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านี้ แต่อยู่ที่จิตใจ บุญสูงสุดคือการฝึกจิตให้มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกขณะจิต ที่เรียกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อย่างที่หลวงพี่สอนญาติโยมอยู่นี่แหละ หลวงพี่สอนให้พวกเขารู้จักกับบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา ดิฉันขออนุโมทนา คุณนายแดงในร่างเด็กหญิงยกมือขึ้นประนมจดหน้าผาก พลางกล่าวว่า สาธุ แล้วจึงเล่าต่อ ที่ดิฉันต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะตายในขณะที่จิตมีโลภะ คนเราถ้าตายไปเกิดเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับจิตตอนใกล้ตายนี่แหละ ถ้าเป็นกรรมเขาเรียกว่าอสันนกรรม หมายถึงกรรมที่ทำในขณะกำลังจะตาย ถ้าตอนตายมีจิตโลภะก็จะไปเกิดเป็นเปรต จิตมีโทสะก็เกิดเป็นสัตว์นรก จิตมีโมหะก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ดิฉันก็เพิ่งมารู้ตอนที่เป็นเปรตเนี่ยละจ้ะ แต่ก่อนก็ไม่รู้อะไร แล้วโยมว่าอันไหนร้ายแรงที่สุด เกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์นรก หรือว่าเป็นเดรัจฉาน ท่านทดสอบความรู้คนเกิดเป็นเปรต เกิดเป็นเดรัจฉานร้ายที่สุดจ้ะ เพราะเกิดเป็นเปรต เป็นสัตว์นรก ถึงจะทุกข์ทรมาน แต่ก็ชั่วระยะเวลาไม่นาน แต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนานมาก เพราะกิเลสที่ร้ายที่สุดคือโมหะ ดิฉันเนี่ยถ้าหมดกรรมจากการเป็นเปรตก็จะได้ขึ้นสวรรค์ แต่ก็ยังไม่ถือว่าสูงสุด เพราะยังต้องเวียนตายเกิด ถ้าจะให้สูงสุดต้องถึงพระนิพพาน การทอดผ้าป่าทอดกฐินจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าต้องการเข้าถึงนิพพาน ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คุณนายแดงพูดได้ถูกต้อง ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาทุกประการ และโยมไปทำอย่างไร ถึงได้ตายขณะจิตมีโลภะล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงถามอีก เรื่องมันยาวจ้ะ และดิฉันจะเล่าถวาย ก่อนอื่นขอกินข้าวกินน้ำให้อิ่มหมีพีมันก่อน ช่วยจัดอาหารให้ฉันกินหน่อยเถอะ นางบอกเจ้าของวันเกิด บุรุษวัยห้าสิบเศษ จึงสั่งให้แม่ครัวที่กำลังนั่งฟังอยู่ไปจัดการ เปรตในร่างของเด็กหญิงบานเย็น กินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย สมกับที่อดอยากหิวโหยมานาน อิ่มข้าวแล้ว นางก็ขอกินหมาก จากนั้นจึงเริ่มเล่าต่อ หากคราวนี้เสียงที่พูดไม่ชัดเจนเท่าครั้งแรก เพราะอมหมากไว้ในปาก จิตดิฉันมีโลภะ เพราะว่าอยากได้ที่นาคืน คือดิฉันยกนาให้ลูกไปแล้ว ภายหลังได้ไปขอคืน โดยผลกรรมอันเนี้ยทำให้ดิฉันต้องมาเป็นเปรต แล้วหันไปพูดกับบรรดาผู้ที่นั่งฟังอยู่ว่า พ่อแม่พี่น้องจำไว้นะ ยกสมบัติให้ลูกแล้ว อย่าไปขอคืน มิฉะนั้นจะต้องมาเกิดเป็นเปรตเหมือนฉัน ทำไมโยมถึงทำอย่างนั้นล่ะ ยกให้เขาแล้วก็แล้วไป ไปขอคืนน่ะบาปมาก รู้ไหม พระเจริญพูดเสียงตำหนิ จ้ะหลวงพี่ ดิฉันก็เพิ่งรู้ว่าเป็นบาปมาก ถึงต้องลำบากลำบนอย่างเนี้ย ดิฉันเป็นแม่ที่ไม่ยุติธรรม รักลูกไม่เท่ากัน คือดิฉันมีลูกสองคน คนโตเป็นผู้ชาย คนเล็กเป็นผู้หญิง พอพ่อเด็กตายดิฉันก็จัดการแบ่งสมบัติให้ลูกสองคนเท่าๆกัน ลูกชายเขาแยกครอบครัวไปทำมาหากินอยู่เชียงใหม่ ส่วนลูกสาวอยู่กับดิฉัน ต่อมาลูกสาวแต่งงานกับลูกชายเจ้าของโรงสี ดิฉันก็ดีใจว่าได้ลูกเขยฐานะดี ก็คิดว่าเขาจะร่ำรวย แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น เจ้าลูกเขยดิฉันชอบเล่นการพนัน เรียกว่าผีการพนันเข้าสิงและเชียวละ พ่อเตี่ยเขาตาย เขาก็เป็นเฒ่าแก่โรงสี แต่แล้วก็เล่นการพนันจนต้องขายกิจการให้คนอื่น พอเงินหมด เขาก็มาเอาของลูกสาวดิฉัน ลูกสาวก็ให้ ต่อมาถึงกับขายสมบัติจนหมด ทองหยองไรนาสาโท ถูกผัวผลาญเรียบ ดิฉันสงสารลูกสาวก็เลยบากหน้าไปหาลูกชายที่เชียงใหม่ ไปขอนาคืน ตอนแรกลูกชายเขาก็ไม่พอใจ หาว่าฉันตามใจลูกมากเกินไป เขาก็ไม่ยอมให้ แต่ลูกสะใภ้เขาบอก พี่ให้แม่แกไปเถอะ เราก็สร้างของเรามาเองได้มากมายแล้ว คงไม่อดตายหรอก เมื่อลูกสะใภ้พูดอย่างนี้ลูกชายก็ยอมคืนนาให้ ต่อมาลูกเขยก็เอาไปขายเล่นการพนันหมดอีก ดิฉันเสียใจเป็นลม ตายเดี๋ยวนั้นเลย แล้วก็มาเกิดเป็นเปรตเนี่ยละจ้ะ เมื่อคุณนายแดงเล่าจบ พระเจริญถึงถือโอกาสสอนญาติโยม เพราะนานๆจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นสักครั้ง และเมื่อให้ญาติโยมมั่นใจยิ่งขึ้น ว่ากรรมนั้นมีจริง ท่านจึงเล่าเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันนี้ ที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว ฟังโยมเล่าทำให้อาตมานึกถึงเรื่องราวของโยมปุก รายนี้ก็ตายไปเกิดเป็นเปรตเหมือนกัน ตอนมีชีวิตอยู่ชอบทำบุญมาก ทอดผ้าป่าทอดกฐินไม่พัก ในสายตาของคนทั่วไปดูเหมือนว่าโยมปุก เป็นคนมีศรัทธาในพระศาสนาอย่างเหลือเกิน แต่อาตมารู้ว่านั่นมันไม่ใช่ศรัทธาที่แท้จริง เขาเรียกว่าศรัทธาหัวเต่า เป็นอย่างไรครับศรัทธาหัวเต่า โยมเจ้าของบ้านถาม คือศรัทธาที่ไม่แน่นแฟ้นจริงจัง ที่คนโบราณเขาพูดกันว่าศรัทธาหัวเต่าผลุบเข้าผลุบออกนั่นไง อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นิมนต์พระคุณเจ้าเล่าต่อ เขาประนมมือ นิมนต์ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงเล่าว่า โยมปุกแกมีนาอยู่แปดสิบไร่ มีลูกเขยสองคน เขยใหญ่เป็นคนขอนแก่นชื่อคำมี เป็นลูกศิษย์กรรมฐานอาตมาสมัยยังอยู่วัดพรหมบุรี เมียเขาชื่อบุญยืน ส่วนเขยเล็กเป็นคนชัยนาท ขี้อิจฉาริษยา ข้างฝ่ายพ่อตาแม่ยายคือโยมผ่อน กับโยมปุกก็มีอคติ รักเขยเล็กเกลียดเขยใหญ่ เขยเล็ก เขาประจบเก่ง ส่วนเขยใหญ่ท่าทางโง่เง่า ไม่พูดไม่จากับใคร เขยเล็กได้ทำนาลุ่ม ซึ่งเป็นนาดี ส่วนเขยใหญ่ทำนาดอน ซึ่งแห้งแล้งไม่มีน้ำ เขาก็ชวนเมียนั่งกรรมฐาน เจริญสติปัฏฐานสี่ ก็เกิดปัญญาแก้ไขปัญหาได้ นาดอนที่ว่าไม่ดีก็กลับกลายเป็นนาดี อาตมาถามว่าทำอย่างไรนาถึงดี เขาก็ตอบว่าเขาเจริญสติปัฏฐานสี่ เกิดปัญญาว่าจะต้องทำคันนาให้สูงสูงกักน้ำไว้ แล้วก็วิทน้ำเข้านา ก็สามารถปลูกข้าวได้ ทำอยู่สองสามปีก็มีเงินซื้อที่นาเป็นของตัวเองได้ห้าไร่ ข้างฝ่ายเขยเล็ก นาลุ่มที่เคยดีกลับไม่ดี มีผักปอดขึ้นเต็มปลูกข้าวไม่ได้ ก็มาบอกพ่อตาแม่ยายขอแลกนากับเขยใหญ่ พ่อตาแม่ยายก็อคติพูดกับเขยใหญ่ขอแลกนากับเขยเล็ก เขยใหญ่คือโยมคำมีก็มาปรึกษาอาตมา บอกหลวงพ่อครับ พ่อแม่เขาทำอย่างนี้ถูกแล้วหรือ อาตมาก็ปลอบใจว่าเอาเถอะเขาอยากได้ก็ให้เขาไป เขยใหญ่ก็ยอมให้แลก สองผัวเมียพากันเจริญกรรมฐานทุกวัน ก็เกิดปัญญาจึงพากันไปตัดไม้ไผ่มาทำราว กั้นผักปอด หน้ากลับดีขึ้นอีก ส่วนเขยเล็ก พอทำนาดอน นากลับไม่ดี มีแต่ต้นเส้งขึ้นเต็มไปหมด ก็ไปบอกพ่อตาแม่ยายแลกนาคืน พ่อตาแม่ยายก็อคติรักเขยเล็กมาก มาบอกเขยใหญ่ว่าเอาละ นาดีแล้วให้เขยเล็กมันทำสักปี ส่วนเองให้กลับไปทำนาดอนอย่างเก่า เขยเล็กเป็นคนเกียจคร้าน แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องวิปัสสนา อาตมาเคยไปที่บ้าน ชวนเขา ว่ามาเจริญวิปัสสนาอย่างเขยใหญ่สิ เขาบอกไม่เอา ผมไม่ชอบนั่งหลับหูหลับตา โยมจำไว้เลยนะ คนที่มาเจริญวิปัสสนาจะต้องเป็นคนมีบุญ ถ้าไม่มีบุญต่อให้เขาเอาช้างมาฉุดเขาก็ไม่ยอมมา เหมือนอย่างเขยเล็กคนเนี้ย แล้วเมียเขาละจ๊ะ เห็นด้วยกับผัวหรือเปล่า คุณนายแดงถาม ก็ต้องเห็นด้วยนะสิ ถึงอยู่ด้วยกันได้ เขาเรียกว่ามีธรรมเสมอกัน เหมือนลูกสาวดิฉัน ที่เห็นดีเห็นงามไปกับผัวจนทรัพย์สมบัติย่อยยับไม่มีเหลือ อย่าไปคิดอะไรมากเลยโยม เรื่องมาแล้วไปแล้ว ขอให้คิดถึงแต่สิ่งที่ดีงาม และบุญกุศลที่เคยทำไว้ จะได้จุติจากภูมิเปรต ไปอุบัติในภูมิเทพ นะโยมนะ ท่านให้กำลังใจเปรตชน จ้ะ ดิฉันจะพยายามทำตามที่หลวงพี่แนะนำ หลวงพี่อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดิฉันด้วยนะจ๊ะ ตกลงและอาตมาจะทำตามที่ขอ พระเจริญให้สัญญา ท่านเล่าเรื่องเขยเล็ก เขยใหญ่ ต่อเธอจ้ะ กำลังสนุก แม่ครัวพูดขึ้น เล่าถึงไหนแล้วล่ะ ท่านถามคนฟัง ถึงตอนเขยเล็กกับเมียไม่ยอมมาเจริญกรรมฐานจ้ะ ถูกแล้ว เขาหาว่ามานั่งหลับหูหลับตา ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ปรึกษากับเมียว่าจะฆ่าเขยใหญ่ เพื่อเอาที่นามาเป็นของตน เขยใหญ่ปลูกบ้านใหม่แล้ว แต่ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ ยังคงอยู่ร่วมกันที่บ้านพ่อตาแม่ยาย และก็กินข้าวรวมกัน เขยใหญ่กับเมียพากันเจริญกรรมฐาน แล้วก็เกิดนิมิตว่า เที่ยงนี้อยากกินข้าวนะ ก็ไม่ยอมกินข้าว เพราะเขยเล็กกับเมียแอบเอายาพิษใส่ในอาหาร ปรากฏว่าแม่ยายไปนั่งที่เขยใหญ่ ส่วนน้องสาวนั่งที่พี่สาวนั่ง ทั้งที่ตัวเองเป็นคนวางยา เลยต้องมาตายเพราะความริษยา แม่กับลูกสาวคนเล็กตาย เรื่องนี้แสดงให้เห็นโทษของการริษยา และก็อานิสงส์ของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ท่านถือโอกาสสอนญาติโยม และพ่อตาเขารู้ไหมครับว่าเขยเล็กเป็นคนวางยา เจ้าของวันเกิดถาม รู้สิ เขาก็เลยไล่ออกจากบ้าน เพราะลูกสาวก็ตายไปแล้ว ยังดีที่เขาไม่เอาเรื่อง ไม่เช่นนั้นคงติดคุกหัวโตเลย เพราะฆ่าคนตายถึงสองคน ในที่สุด ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ทั้งนานอกนาใน นาลุ่ม นาดอน นาข้าวหนัก ข้าวเบา เลยตกเป็นของเขยใหญ่ ทั้งที่ไม่อยากได้ เขามาเล่าให้อาตมาฟังที่วัดป่ามะม่วง มากับเมีย พอเล่าจบก็บอกกับเมียว่า แม่หนู เรามานั่งกรรมฐานของเราต่อไปเถอะนะ ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานแล้ว นี่เห็นไหม คนดีทำอะไรก็ดีไปหมด นามี แต่ต้นเส้งก็ทำให้เป็นนาดีได้ เขาคิดจะฆ่า อุตส่าห์เอายาพิษไปใส่ชามข้าว ก็เกิดนิมิตห้ามกินข้าว เลยแม่ยายกับเมียตัวเองมาตายแทน เมียก็รู้ว่าเป็นยาพิษ แต่ทำไมถึงไปกิน เพราะอำนาจอกุศลใช่ไหม ส่วนเขยใหญ่กับเมียรอดตายมาได้ก็เพราะอำนาจบุญกุศลคือกรรมฐาน ซึ่งถือเป็นบุญสูงสุด นี่แหละญาติโยมจำไว้ ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐาน เหมือนที่เขยใหญ่ เขามาพูดนั่นแหละ แล้วแม่ยายพอตายก็ไปเกิดเป็นเปรต ส่วนลูกสาวไปตกนรก ที่อาตมารู้เพราะเขามาขอส่วนบุญ ใครมาขอจ๊ะ แม่หรือว่าลูกสาว คุณนายแดงถาม แม่ ส่วนลูกสาวอยู่เมืองนรก มาไม่ได้ เพราะถูกควบคุมอย่างแข็งขัน ถ้าจะมาก็ต้องหนีมา อย่างแปะเหลงห้วย หนีมาเข้ายายเผา แต่พอกลับไปก็ต้องถูกลงโทษ นี่ก็มีหลักฐานนะ อาตมาประสบมากับตัวเองสมัยที่ยังอยู่วัดพรหมบุรี หลวงพี่ดิฉันเห็นจะต้องลา ดีใจที่ได้พบหลวงพี่ ดิฉันกำลังจะหมดกรรมแล้ว ขอกราบนมัสการลา คุณนายแดงในร่างของเด็กหญิงบานเย็นกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วถอยออกมา เมื่อลุกขึ้นยืนก็ล้มผึงลง โชคดีที่ศีรษะไปพาดอยู่บนตักแม่ครัว นางระเบียบตกใจรีบเข้าไปเขย่าตัวลูก พระเจริญจึงแนะนำว่า ยาดมมาจ่อที่ปลายจมูก ประเดี๋ยวก็ฟื้น มีคนลุกขึ้นไปหายาดมมาส่งให้ นางรับมาเปิดฝาออกและจ่อที่ปลายจมูกลูกสาว ประมาณสิบนาทีเด็กหญิงก็ฟื้น และลุกขึ้นนั่ง หนู รู้จักคุณนายแดงเจ้าของตลาดสดท่าโพหรือเปล่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถาม ไม่รู้จักจ้ะ หลวงพ่อถามทำไมล่ะจ๊ะ ก็เมื่อกี้หนูบอกว่าเป็นคุณนายแดง คุยอยู่กับหลวงพ่อตั้งนาน ไม่รู้ตัวหรอกหรือ ไม่รู้เลยจ้ะ แม่ ฉันเป็นอะไรไปหรือ เด็กหญิงถามมารดา เอาไว้กลับบ้านจะเล่าให้ฟัง หลวงพี่ ฉันกับลูกขอลา นางกราบสามครั้ง และบอกลูกสาวให้ทำตาม จากนั้นจึงพากันลงเรือนไป